ออมสินทีนโซน
สวัสดีค่ะ การออมเงินมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถนำมาใช้เป็นเงินสำรองในยามฉุกเฉินได้ค่ะ และวันนี้รินอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากันค่ะ มาดูนะคะว่าที่นี่มีวิธีการส่งเสริมการออมเงินอย่างไรบ้าง ตามรินเข้าไปหาคำตอบข้างในกันเลยค่ะ และรินก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ธนาคารโรงเรียน เพื่อพูดคุยถึงประสบการณ์การทำงานที่ได้รับ และเคล็ดลับในการออมเงินค่ะ เจ้าหน้าที่ธนาคารทำหน้าที่อะไรบ้างคะ แล้วก็ให้ประโยชน์อะไรกับตัวน้องปุ๊กกี้เองบ้างคะ
ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากการทำงานนะคะ ก็คือทำให้เป็นคนมีระเบียบมากขึ้น แล้วก็มีความรอบคอบมากขึ้น รู้จักการทำงานเป็นทีมค่ะ
น้องปุ๊กกี้เนี่ยมีเคล็ดลับในการออมเงินอย่างไรบ้างคะ อยากให้ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยนำไปปรับใช้นิดนึงค่ะ
วางแผนการใช้จ่ายค่ะ โดยการแบบแบ่งจัดสรรเงินเป็นส่วนๆค่ะ แล้วก็ทำบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ
และเช่นเคยค่ะ ก่อนจากกัน รินขอทิ้งท้ายไว้กับแนวคิดดีๆในเรื่องการออมเงิน จากรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าค่ะ
โรงเรียนของเรานั้นเป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบยั่งยืนของเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองเราก็เลยสนองนโยบายตรงนี้อย่างเต็มที่ในเรื่องของการเรียนการสอนนโยบายในเรื่องของการประหยัดตรงนี้นะคะเราก็สอนให้นักเรียนเนี่ยรู้จักอดออมแล้วก็รู้จักแบ่งไว้กินไว้ใช้ตามที่จำเป็นนะคะตรงนี้ทำให้เด็กได้มีไปฝึกประสบการณ์จริงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและก็มีจิตสาธารณะตรงนี้ด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณทางออมสินมากๆเลย
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน